สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ เด็กเกียร์ติด เกมนะครับผม วันนี้ผมจะมาออกกำลังกายวันแรกสำหรับปกติผมเป็นคนติดเกมอยู่ตลอดเวลาไม่ได้ออกกำลังกายมาทั้งวันครับ แต่ผมก็สอบรอดอผ่านนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาออกกำลังกายวันแรกครับตอนนี้โรงยิมของผมครับจัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาดูโรงยิมกันเลยนะครับผมโรงยิมของผมเองนะครับผม มี ตัวเล่นแขน เล่นขาแล้วก็มี
ตากล้องไม่ค่อยเก่งอะครับ ดัมเบล
ดัมเบล4 โล 2 โล 6 โล 10 โล มีลู่วิ่ง แล้วก็
โอ้โหแล้วอย่างนี้คนธรรมดา จะซ้อมได้ไหมครับเนี่ย
อ๋อได้แล้วครับผม
หรือว่าเราจะ เล่นแบบ basic ก่อนดีไหมครับ
วันแรก basic ก่อนเลยพ่อมาเดี๋ยวพ่อเป็น train นะ
อ๋อได้ได้ได้เอาวิดพื้น sit up ธรรมดาเนี่ยแหละครับ เออมันเป็นเรื่องปกติอะความขี้เกียจมันบังตา
เปิดอะไรท่าแรกก่อนเลยพ่อ
<laughs> ก็วิดพื้นครับ push up
พ่อเป็น train พ่อก็โชว์ก่อนเลยคนแรก
ฮะ
ถ้าพ่อเป็น train พ่อก็โชว์คนแรกก่อนเลย
อ๋อต้องไม่ใช่เช่เหรอที่ต้องไอ้นี่ก่อนอะ ต้องเป็นเช่เลยไป ส่วนตัวคิดว่า12ทีนะครับร่างกายยังไม่แข็งแรงก็เอาเข่าลงเนาะอย่างสูตรที่พ่อใช้อยู่แต่ถ้าเกิดว่าแข็งแรงหน่อยก็เอาพื้นยืน
วันแร
เอา
กยังไม่แข็งแรงก็
อย่างนี้ก่อนใช่เซตละ12ครั้งโอเคไปเริ่มค่อยๆ หายใจเข้าตอนลงหายใจออกตอนดันขึ้นโอเค
3ไปดูหน้าแดงๆ 4 5อย่าโกงอย่าโกง เท่าไหร่นะ5เอาละ ดูตามที่แขนเริ่มห่างแล้วครับ
เล่นแต่เกมฮะ โอเค ดำ ดำเอ้ย ดำบอกเซงแย่งที่นอนกูอีกแล้วเออกูนอนตัวนี้ดีกว่า ต่อไปเป็นครัน ครั้นนี้ไม่เหมือนซิทอัพเนาะเกร็งท้อง5ครั้ง4เซตตัวขึ้น นั่นแหละเอาแค่นั้นพอ หายใจออกตอน
ขึ้นหายใจเข้าตอนลงนี่จะเอาเป่าฟูเป่าไปเลย พยายามฝึกทุกวันเอ้ยฝึกวันเว้นวัน แล้วพัก ช่วงพักก็กินกินกับนอนแล้วก็หากิจกรรมทำให้กล้ามเนื้อพักเต็มที่ มัน
พักก่อน
ปลาสลิดหรืออะไรในตู้อะยังไม่ทอด พรุ่งนี้จะทอด
นี่กี่เซน
4
4
กินไง
ท่านผู้ชมครับ หลังจากเมื่อวานที่ผม เล่นไปตะกี้นะครับ ผมตื่นมานี่คือแบบโอ้ ปวดท้อง ปวด แขน ขาไม่ค่อยปวดเท่าไหร่แล้วก็ ส่วนใหญ่ตรงท้องจะปวดนะ เพราะว่า ผมตอนแรกผมไม่ได้เกร็งท้องตอน ซิทอัพอะ ตื่นมาปวดคอเลยแบบว่า ท้องนี่แบบปวดนิดหน่อยนะ ไม่ได้ปวดมากนะ ก็ อยากจะบอกท่านผู้ชมว่านี่ก็คือ ครั้งแรกนะ ที่ผมได้เล่นเวทนะครับ นี่คือแบบเขาบอกว่ายังไม่ได้แบบว่าเล่นหนักแบบหนักมากนะ โอ้โห โคตร ปวดเลย คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ หลังจากดูคลิปนี้จบถ้าหากชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ